สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง นักเรียนพลังกิฟต์ซีซั่นที่ 2 ตอนจบ เติร์ดได้มาถามเกตเพื่อความแน่ใจว่าแบบแผนที่เกตเจอมันเป็นของจริงหรือเปล่า เกตก็บอกว่าเธอจำไม่ได้ แต่รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังควบคุมร่างของเธอไว้ ทุกครั้งที่วูบไป เธอมักจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ตลอดทำให้ทุกคนสงสัยว่าศักยภาพของเกตคืออะไรกันแน่ จู่ๆผอ.ก็เข้ามา และได้เรียกเกตเข้าไปคุยด้วยผอ.รู้ว่าเกตเป็นคนเดียวในรุ่นที่รอดจาก Nix 88 และได้เข้าไปช่วยแปงให้หนีรอดมาได้ ซึ่งการที่เกตทำแบบนี้ก็แปลว่าเธออยู่คนละข้างกับผอ.เกตก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าเรื่องไหนมันสำคัญกว่า ระหว่างเรื่องศักยภาพของเธอคืออะไร หรือเธอเป็นภัยต่อผอ.กันแน่ผอ.เลยพูดให้เกตฟัง เรื่องที่เกตเอาแบบแผนของเขาไปเปิดเผยให้ทุกคนรู้ มันจะเป็นภัยกับศักยภาพของเด็กทุกคน และมันจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง เกตก็บอกว่าเธอไม่รู้เรื่องอะไรเลยผอ.เลยสั่งกักบริเวณเกตจนกว่าจะแน่ใจว่าเธอจะไม่เป็นอันตรายต่อประเทศ ตัดมาที่ปุนได้เอาเรื่องแบบแผนมาบอกกับพวกเติร์ดว่ามันคือการฉายรังสีเพื่อฆ่าเซลล์กิฟที่อยู่ในสมองของเรา พวกเขาคิดว่ามันคงจะช่วยอะไรไม่ได้ แต่ไทม์ก็บอกว่ามันอาจจะมีหนทาง ถ้าเรายอมให้ศักยภาพของเราหายไป ทางด้านของผอ.ที่เข้ามาหาครูปอม ครูปอมก็ได้ถามผอ.ว่าเขาทำขนาดนี้ทำไมถึงยังให้เขากลับไปทำงานอยู่ผอ.ก็บอกว่าบทลงโทษของคนอย่างคุณ ก็คือทำให้คุณไม่มีวันที่จะหลุดพ้นไปจากผมได้ตลอดชีวิต จากนั้นผอ.ก็ได้จับที่ไหล่ของครูปอม บอกให้ครูปอมไปลบความทรงจำของเพื่อนๆเกตให้ลืมเธอไปชั่วคราว วันต่อมาปุนก็มาหาโอมที่ห้องเพราะเขาสงสัยว่าผอ.อาจจะเอาเชื้อใส่ในขวดน้ำให้นักเรียนกินทำให้โอมรู้สึกเครียดมาก จนสติของเขาไม่อยู่กับเนื้อกับตัว และเพื่อนทุกคนก็พูดความในใจตลอดเวลาที่เรียนมาด้วยกันก่อนก็ขอโทษทุกคนที่เขาสร้างปัญหาไว้เยอะ แต่เขาก็ดีใจที่อย่างน้อยในชีวิตของเขาก็ยังมีเพื่อนแบบทุกคน ซึ่งทุกคนก็คิดเหมือนกัน ปุนก็บอกกับกรว่าเขาก็อยากขอโทษกรหลายเรื่องเลย แต่ไม่ว่ายังไงเขาจะไม่มีวันลืมเพื่อนแบบกรเด็ดขาด โอมได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับซึ้งน้ำตาไหลออกมา เพื่อนๆต่างก็พากันหัวเราะใหญ่ ตัดมาที่พี่ชานนท์ที่รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป ในตอนที่ความทรงจำของเขากลับมา พี่ชานนท์ได้ไปหาผอ.เพื่อแก้แค้น แต่กลับโดนผอ.ใช้ศักยภาพ บอกให้เขาไปเรียนต่อให้จบ และเขาจะฝากพี่ชานนท์ไปทำงานที่กระทรวง และช่วยเขาทำอะไรบางอย่าง สักพักครูปอมก็มาเพื่อห้ามไม่ให้พี่ชานนท์ทำเรื่องอะไรโง่ๆ พี่ชานนท์เองก็รู้สึกแย่เหมือนกันที่ทำแบบนั้นลงไป ซึ่งครูปอมก็ไม่โทษพี่ชานนท์ พวกเขาทั้งสองคนได้พูดปรับความเข้าใจกัน และได้ร่วมมือกันเพื่อเอาชนะผอ.ตัดมาที่ผอ.ได้จับตัวเกตมาที่เก้าอี้ทดลอง เพื่อให้เกตแสดงศักยภาพของเธอให้ได้เห็นทำให้เกตเข้าไปอยู่ในห้วงเวลาของตัวเอง และได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเธอคนนั้นก็คือเกตในอนาคต หลังจากที่เกตได้สติกลับมา สีหน้าและแววตาของเธอก็เปลี่ยนไปผอ.ก็ถามว่าตกลงคุณทำอะไรได้กันแน่ เกตก็บอกว่าตลอดเวลาคุณคงมั่นใจในศักยภาพของตัวเองมากสินะ ว่าคุณจะสามารถชนะได้ทุกคน วันหนึ่งคุณอาจจะเจอกับใครบางคนที่มีศักยภาพเหนือกว่าคุณ ในแบบที่คุณสู้ให้ตายยังไงก็ไม่มีวันชนะ และตอนนี้คุณกำลังจะแพ้ ตัดมาที่ปุณที่ดูเครียดๆและไม่รู้จะทำยังไงต่อไปดี แคก็เดินเข้ามาให้กำลังใจ และบอกให้ปุณลองสร้างเครื่องนั้นขึ้นมาดู ปุณก็ไม่แน่ใจ เขากลัวว่าถ้าสร้างเครื่องนี้ขึ้นมา มันจะเป็นอันตรายต่อทุกคนกรกับมนก็บอกว่าถ้าปุณไม่สร้างมันขึ้นมา ชีวิตของหลายๆคนอาจจะเป็นอันตรายได้เหมือนกัน ปุณก็บอกว่ามันจะต้องแลกกับศักยภาพของตัวเองเลยนะกรเลยบอกให้ปุณสร้างเครื่องนี้ขึ้นมาทดลองใช้กับเขา มันคือทางเลือกสำหรับใครหลายๆคน เพราะเขาเองก็ไม่ได้อยากจะมีศักยภาพแบบนี้อยู่แล้ว เขาอยากจะกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติและมีความสุข จากนั้นปุณก็ได้พากรมาดูเครื่องที่เขาสร้างขึ้นมา ซึ่งปุณสร้างเครื่องนี้เสร็จมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่เขาไม่กล้าบอกใคร กรก็ดีใจมาก และบอกให้ปุณลองทดลองใช้กับเขา ต่อให้มันไม่สำเร็จเขาก็จะไม่โทษปุณ หลังจากที่ปุณได้ทดลองกับกรทำให้ศักยภาพของกรนั้นถูกลบไป และกรก็สามารถนอนหลับพักผ่อนได้เหมือนอย่างคนปกติ มนเห็นแบบนั้นก็ดีใจมาก ที่กรจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ซึ่งทางด้านของครูปอมกับพี่ชานนท์ก็สร้างคลื่นเสียงขึ้นมาได้สำเร็จ และที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของโอมแล้วในวันแนะแนวการสอบวัดระดับ ขณะที่แปงขึ้นไปพูดหน้าหอประชุม โอมก็ลุกขึ้นขัดจังหวะ และอธิบายเรื่องการสอบที่ผอ.กำลังจะจัดขึ้น ว่ามันไม่ได้ใช้คะแนนสอบ และเว็บก็ทำการเปิดคลื่นเสียงในหอประชุม นักเรียนบางส่วนที่ได้ยินก็กรีดร้องออกมา จากนั้นโอมก็อธิบายให้ฟัง ว่าเขาได้เปิดคลื่นเสียงชนิดพิเศษ ที่จะช่วยกระตุ้นศักยภาพพิเศษให้ทำงาน ใครที่ได้ยินเสียงนั้น แสดงว่าคุณคือเด็กกิฟต์นี่แหละเบื้องหลังการคัดเลือกเด็กกิฟต์ของผอ.ผอ.ก็หันไปต่อว่าแปงที่เขาไม่บอกให้เพื่อนๆเอาไฟล์เสียงมาคืนให้หมด โอมก็บอกว่ามันเป็นไฟล์เสียงที่ครูปอมกับพี่ชนนท์สร้างขึ้นมาเองเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาครูปอมได้เรียนรู้มาจากผอ.นั่นแหละ จากนั้นโอมก็เสนอทางเลือกให้กับทุกคน โดยการปล่อยคลื่นเสียงผ่านทางอินเทอร์เน็ต แค่นี้ทุกคนก็จะรู้แล้วว่าตัวเองเป็นเด็กกิฟต์หรือเปล่า ซึ่งนักเรียนหลายๆคนต่างก็เห็นด้วย หลังจากนั้นไม่นาน เรื่องการสอบวัดระดับก็เป็นข่าวดังไปทั่วทำให้นักเรียนส่วนใหญ่รวมตัวกันที่จะไม่ไปสอบ ทางด้านของผอ.ก็ยังยืนยันคำเดิม ว่ายังไงพรุ่งนี้จะต้องมีการจัดสอบวัดระดับ และผอ.ก็สั่งให้ลูกน้องของเขาไปจัดการกับเกต ตัดมาที่โอมเข้ามาคุยกับผอ.เขาได้แอบติดเครื่องดักฟังเอาไว้ผอ.ก็ถามว่าพวกโอมต้องการอะไร โอมนั้นอยากให้การสอบวัดระดับเลื่อนออกไป จากนั้นผอ.ต้องลาออกจากตำแหน่ง และทำลาย Nix 88 ไปซะ ถ้าตกลงพวกเขาจะยอมยกเลิกแผนการ แต่ถ้าไม่ครูปอมจะปล่อยคลื่นเสียงในตอนนี้ทันทีผอ.ก็ยืนยันว่าเขาไม่ตกลง เพราะคนอย่างครูปอมไม่กล้าหาญขนาดนั้น เขารู้ดีว่าถ้าทำไปประเทศจะวุ่นวายแค่ไหน ครูปอมได้ยินแบบนั้นก็เครียดหนักเลย แต่แล้วผอ.ก็บอกว่าเขาได้คิดค้นเชื้อสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา ซึ่งมันจะฝังอยู่ในสมองได้นานขึ้น และเขาได้ปล่อยเชื้อตัวนี้ลงไปในขวดน้ำดื่มที่ขายในโรงเรียนทั่วประเทศ ทุกคนได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับช็อก ครูปอมเลยบอกให้เว็บส่งสัญญาณไปบอกให้โอมยอมแพ้ซะ ตัดมาที่เกต เธอก็ได้พูดเตือนสติกับพวกลูกน้องของผอ.และทำนายอนาคตของพวกเขาว่าในวันข้างหน้าพวกเขาจะถูกกฎหมายลงโทษ เว้นแต่ว่าพวกเขาจะเลือกข้างให้ถูกต้องตั้งแต่วันนี้ จากนั้นเกตก็เข้ามาหาผอ.บอกว่าแผนสุดท้ายของคุณมันไม่ได้ผล และตอนนี้คุณแพ้แล้ว ซึ่งในตอนนั้นเกตได้แอบเปลี่ยนตัวเชื้อที่ผอ.จะไปพัฒนาต่อ และเชื้อตัวนี้มันมีความอันตรายน้อยกว่าทำให้เด็กที่ป่วยจากเชื้อหายได้ไว ถึงคุณจะได้อำนาจมาจากทางกระทรวงแล้วแต่คุณถูกพวกเขาหักหลังมาตลอดผอ.ได้ยินแบบนั้นก็รับไม่ได้และพยายามใช้ศักยภาพกับเกตแต่มันก็ไม่ได้ผลเพราะตอนนี้จิตใจของผอ.กำลังอ่อนแอลงแปงที่รอเวลานี้มานานเขาก็ได้ใช้ศักยภาพกับผอ.บอกให้ผอ.ยอมแพ้และมอบตัวเพื่อรับผิดกับทุกอย่างจากนั้นแปงก็ไปถามกับครูปอมว่าพวกเราชนะแล้วใช่ไหมครับครูปอมก็บอกว่าใช่เราชนะแล้วทุกคนได้ยินแบบนั้นต่างก็ดีใจกันมากต่อมาพวกเขาก็มานั่งคุยกันเพื่อหาทางทำลาย Nix 88 ให้หมดและห้ามเอามาใช้กับเด็กๆอีกพี่ชานนท์ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมครูปอมถึงไม่ปล่อยคลื่นเสียงที่พวกเขาทำมาใช้กับเด็กๆครูปอมก็อธิบายให้ฟังว่าตอนนี้อะไรๆมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเลยต้องเลือกทางที่ปลอดภัยไว้ก่อนพี่ชานนท์เลยถามกับแปงว่าจะเอายังไงปุณก็ได้บอกกับทุกคนว่าตอนนี้เว็บอยู่ที่โกดังของผอ.เพื่อดึงข้อมูลสำคัญมาให้ได้มากที่สุดทั้งเรื่องสูตรการรักษาและการพัฒนาคลาสกิฟต์ก่อนที่กระทรวงจะเอาข้อมูลพวกนั้นไปตัดมาที่ทั้ง3คนเกตก็ได้บอกศักยภาพของเธอว่ามันคือการเดินทางข้ามเวลาซึ่งเตยก็ชื่นชมพลังของเกตว่ามันเจ๋งมากเกตก็บอกว่าผลข้างเคียงของพลังมันสูงมากทุกครั้งที่เธอใช้มันร่างกายในอนาคตก็จะอ่อนแอและทรุดโทรมอย่างรวดเร็วเธอมีเป้าหมายอยู่2ข้อคือ1ไม่ให้ผอ.จัดสอบได้และ2คือการทำให้วิธีรักษาถูกเปิดเผยและทุกอย่างที่เธอพยายามทำมามันได้สำเร็จแล้วในวันนี้ทามก็รู้สึกสงสัยเลยถามว่าตอนนี้เรื่องมันจบแล้วใช่ไหมเกดก็บอกว่ายังเธอมีอีกเรื่องที่ต้องทำและถ้าเธอทำมันได้สำเร็จทุกอย่างมันก็จะจบลงจริงๆตัดมาที่เว็บเขาได้บอกกับปุณว่าข้อมูลทั้งหมดถูกลบไปหมดแล้วจู่ๆพวกเกดก็เดินเข้ามาบอกว่าข้อมูลทุกอย่างในห้องแลบอยู่ที่ตัวเธอและเกดได้เสนอทางเลือกที่ดีให้กับแปงคือการสร้างความเปลี่ยนแปลงแบบถอนรากถอนโคนโดยให้แปงใช้พลังกับทางกระทรวงบอกให้พวกเขายกเลิกการสอบคลาสกิฟต์และทำลายทุกอย่างที่เกี่ยวกับคลาสกิฟต์ให้หมดปุณก็เหมือนจะไม่เห็นด้วยเพราะว่าการมีศักยภาพพิเศษมันดีกับสังคมมากกว่าไม่มีอย่าปิดบังโอกาสของเด็กๆที่อยากจะมีศักยภาพพิเศษเกก็บอกให้แปงเชื่อเธอแต่แปงก็เห็นด้วยกับปุณเพราะเขาไม่อยากปิดโอกาสให้กับเด็กรุ่นหลังๆเกก็เลยขู่ว่าถ้าอย่างนั้นเธอต้องเป็นคนควบคุมคนที่จะสร้างปัญหาเพราะตอนนี้ Nix 88และข้อมูลการรักษาอยู่ที่เธอครูปอมก็บอกให้พวกเขาตัดสินใจด้วยตัวเองแปงก็เลยบอกว่าเราต้องทำให้ทุกคนกลายเป็นเด็กกิฟต์ให้หมดเพราะผอ.เคยเผยความลับเกี่ยวกับการกระตุ้นศักยภาพครูปอมก็บอกว่าคลื่นเสียงที่ผอ.เคยใช้แต่ก่อนกับอันปัจจุบันมันไม่เหมือนกันจากนั้นครูปอมก็เปิดคลื่นเสียงทั้งสองอันให้ทุกคนฟังซึ่งอันปัจจุบันมันได้ปรับแต่งมาให้ใครบางคนเท่านั้นที่จะได้ยินแต่ถ้าเป็นแบบอันเก่าต่อให้เป็นคนธรรมดาศักยภาพก็จะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาได้แปงเลยถามความเห็นกับทุกคนว่าจะปล่อยคลื่นเสียงแบบดั้งเดิมให้กับเด็กทุกคนไหมเพื่อให้เขาได้ค้นพบศักยภาพอย่างเสรีและเท่าเทียมเกก็ไม่ยอมให้แปงทำแบบนั้นและจะขัดขวางทุกวิถีทางทามก็เลยพยายามห้ามเอาไว้และพูดให้เธอได้สติกลับมาเกเลยเถียงกับตัวเองในอนาคตบอกให้เธอกลับไปและปล่อยให้เธอเป็นตัวเธอเองแบบที่ควรจะเป็นพอเกดได้สติกลับมาเธอก็เชื่อในการตัดสินใจของแปง วันต่อมาน้ำตาลก็ได้มาหาแปงเพื่อยินดีกับชัยชนะครั้งนี้ และบอกว่าเพื่อนๆทุกคนเห็นด้วยกับสิ่งที่แปงเลือก หลังจากวันนั้นแปงก็ได้ประกาศให้ทุกคนรู้ และบอกถึงข้อดีและข้อเสียของการมีศักยภาพ ซึ่งการเลือกที่จะมีหรือไม่มี มันก็ขึ้นอยู่กับตัวของทุกคนเอง แล้วหนังก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันเรื่องหน้า บ๊ายบาย